นายหน้า TikTok หมดยุคเชื่อม seller ทางการทำนายหน้าเริ่ม 12 พฤศจิกา 2024 สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ 2 วันที่ 12 นี้จะหมดยุคการทำนายหน้าด้วย seller แบบบัญชีทางการนะครับ ก็คือบัญชีทางการเนี่ยคุณจะเอามาทำนายหน้าไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยว เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะให้ดูข้อมูลต่อจากนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนายตุ๊กฝากกดติดตาม ใครยังไม่กดแชร์ ไม่กดไลค์ยังไม่คอมเมนต์ฝากครับ และผมมีไลฟ์สดทุกวันตอน 10 โมงครึ่ง ใครอยากได้ข้อมูลดีๆ มาฟัง ใครช่องพังไปดูแก้กรรม ใครอยากขายได้ทุกวันไปดูขายได้ทุกวันและไปดูอะไรครับ การโปรโมท ทีนี้ทำไมถึงหมดยุคบัญชีทางการอ่ะให้ดูข้อมูลตรงนี้นะครับ อ่ะให้เพื่อนๆดูตรงนี้ ทุกวันนี้นะครับ เราจะทำนายหน้าเราเชื่อมบัญชี seller แบบบัญชีทางการนะครับ เพื่อขายสินค้าของตนเอง แล้วก็ขายสินค้าที่เป็นนายหน้าหรือว่าเป็น affiliate ใช่ไหมครับ แต่ ในวันที่ 12 เป็นต้นไปเนี่ย ถ้าเกิดร้านค้านะครับ จะทำนายหน้า ต่อให้คุณมีเพื่อนครบ 1,000 1,000 นะครับ แล้วจะไปทำนายหน้าเนี่ย ก็อาจจะทำผมใช้คำว่าก็อาจจะทำไม่ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะในระบบเขาเขียนเอาไว้แบบนี้ครับเพื่อนๆ หากต้องการได้รับอนุญาตเป็น affiliate affiliate ก็คือการเป็นนายหน้าเนี่ย ครีเอเตอร์ต้องเป็นบัญชีการตลาด และต้องผ่านเกณฑ์อนุมัติการเป็น affiliate แปลว่าคุณจะต้อง เป็นบัญชีการตลาดก่อน แปลว่ามีผู้ติดตามครบ 1,000 เนี่ยอาจจะไม่สามารถได้รับสิทธิ์การเป็นนายหน้า สำหรับร้านค้านะครับ สำหรับร้านค้า ส่วนร้านค้านะครับ ถ้าคุณจะทำนายหน้า แปลว่าคุณจะต้องมีบัญชี TikTok 2 บัญชี บัญชี 1 เชื่อมกับ seller ทำและขายสินค้าของตนเองเท่านั้น ขายสินค้าที่เป็นนายหน้าไม่ได้แล้ว นะครับ ถ้าอยากจะทำบัญชีการตลาดทำเงื่อนไขให้ผ่านบัญชีการตลาด บัญชีการตลาดทำอย่างไร ให้ไปดูตรงรายละเอียดของคอนเทนต์นะครับ หรือดูที่หน้าโปรไฟล์ ผมทำข้อมูลเอาไว้ว่าบัญชีการตลาดคืออะไร และเกณฑ์ของเขาต้องทำอย่างไร ถึงจะได้บัญชีการตลาด ซึ่งมันไม่ง่ายเลยเกณฑ์ยากมากนะครับ เกณฑ์ยากมาก เห็นไหมครับ นั่นแปลว่านี่คืออวสานของการเป็นนายหน้า seller แบบบัญชีทางการ เพราะระบบของ TikTok เขาจะปิด ไม่ให้คุณทำทางการแล้วทำนายหน้าได้ มันง่ายครับ และเป็นอวสานอาจจะเป็นอวสานของคนที่ทำไลฟ์ทิปด้วย เพราะฉะนั้นข้อมูลนี้เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าหลังวันที่ 2 เป็นยังไง แต่ผมบอกได้เลยว่า อวสานการทำนายหน้าแบบบัญชีทางการแน่นอน โอเคไหมอ่ะฝากติดตามครับเพื่อนๆ และอย่าลืมแชร์ ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ ขอคอมเมนต์เชิงสร้างสรรค์นะครับ เราจะได้รู้และเราจะได้เข้าใจ และรอดูวันที่ 12 เป็นยังไง ฝากแชร์ครับ